คนมาเม้นว่าการที่ฉันไปยุ่งเรื่องราวของการใช้รถกอล์ฟ อี วี แห่พระเกี้ยวเนี่ย ฉันเป็นคนที่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน หรือพูดง่ายๆคือภาษาชาวบ้านก็คือเสือกนั่นเอง ดิฉันถามหน่อยเถอะค่ะ ว่าพระเกี้ยวเป็นของสูง เป็นศิลาภรณ์ของพระมหากษัตริย์ ดังชื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ตักเตือนเนี่ย จะอยู่กันยังไงในบ้านเมืองนี้ ใครอยากจะทำอะไรก็ปล่อยอย่างนั้นเหรอ เอาง่ายๆนะ ตอนนั้นน่ะ ฉันนั่งแท็กซี่ แล้วคนขับแท็กซี่เขาเล่าว่าหมู่บ้านเขามียาบ้าเยอะ เธอรู้ป่ะว่าฉันทำยังไง แม่กับฉันทำยังไง แม่ฉันโทรไปบอกรัฐม- รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยเลยจ้ะ ยุคนั้นน่ะ แล้วก็แจ้งชื่อฉัน ที่ฉันเป็นหมอดูรู้จักคนเยอะ แล้วบอกว่ามีคนร้องเรียนมาว่าหมู่บ้านเนี้ยมียาเสพติดเยอะ แล้วก็ลูกเต้าหลานหรืออะไรเงี้ย ก็แบบคนในหมู่บ้านเงี้ย แบบแพร่ระบาดมาก ติดกันงอมแงม เออ แล้วสักพัก สามสี่ วัน ก็เป็นข่าวว่าก็ให้ผนึกกำลังแล้วก็มากวาดล้างยาบ้ากันในหมู่บ้านนี้ เออ ฉันก็ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านไหม หรือชาวบ้านเขาเดือดร้อน ฉันก็โทรประสานงานรายการทีวีเมื่อก่อนที่ฉันมีเบอร์นักข่าวอะ เออ แล้วก็ฉันก็ไปช่วยเขา อันนี้ฉันยุ่งเรื่องชาวบ้านไหม เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่กำลังจะข่มขืนผู้หญิง แล้วคุณไม่แจ้งใคร หรือคุณไม่เข้าไปช่วยเหลือ แล้วปล่อยให้คนแบบเนี้ยข่มขืนผู้หญิงไปเรื่อยๆในหมู่บ้านเนี่ย คุณว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย คุณจะนิ่งเฉยเพิกเฉยได้ไหม อย่างการแห่พระเกี้ยวเนี่ย พระเกี้ยวเป็นของสูง ฉันเป็นหมอดูหรือเปล่า ฉันเป็นหมอดูมากี่ปี เกินสามสิบปีแล้วเรียกโหราจารย์แล้ว การที่กระทำอย่างนี้เนี่ย คืออัญเชิญพระเกี้ยวมาแล้วแบบไม่สมพระเกียรติเนี่ย เป็นเหมือนกับการทำให้เรามองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ แล้วก็เป็นการคือจัดแบบนี้แบบเหมือนการจัดขอไปทีอะ แล้วก็ไปเจอนะ คนเอาอาหารหมามาวางแล้วก็ถ่ายรูปกับพระเกี้ยวในจุฬา แล้วก็มีเอกสารอะไรอย่างเงี้ย รูปปลิวว่อนในอินเทอร์เน็ตเลย เฮ้ย การทำเช่นนี้เนี่ยมันจะเกิดอาเพศนะ การแบบนำของสูงมาเล่นสนุกมาเล่นอะไรเราไม่ให้เกียรติอะ มันจะเกิดอาเพศ มันจะทำให้แบบเกิดแบบ เขาเรียกว่า มันไม่ดีในทางโหราศาสตร์ ในทางโหรน่ะ มันจะเกิดอาเพศ แล้วมันจะเกิดเพศภัย จะเกิดภัยพิบัติ คนที่ถ่ายรูปด้วย น้องที่นั่งรถกอล์ฟสองคนนั่นด้วยนะ ที่ขับรถเนี่ย ไปทำบุญซะ เพราะมันจะเกิดอาเพศ แล้วมันก็จะแบบทำให้เราดวงไม่ดี มันมีอาถรรพ์นะเธอ การเล่นกับของสูงเนี่ย แล้ว สถานที่จุฬาลงกรณ์เนี่ย พระมหากษัตริย์พระราชทานที่ดินให้จากโรงเรียนข้าราชการพลเรือนสู่มหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทย ที่ได้เงินเหลือจากการสร้างพระบรมรูปทรงม้า เอามาสร้างจุฬา ดังนั้น จุฬาร่ำรวยมาจากการให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าที่ประมูลที่ดิน การให้เกียรติแล้วก็การให้เขาเรียกว่า การให้เกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ผู้ก่อตั้งเนี่ยไม่มีกันเลยเหรอ เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ย ขนาดอเมริกา มหาวิทยาลัยที่รำลึกถึงจอห์นเอฟเคนเนดี นักศึกษายังต้องรำลึกถึงเลย หรือผู้ก่อตั้งฮาร์วาร์ดทุกคนยังต้องแบบว่ารำลึกถึงเลย นี่ท่านบริจาคเงินสร้างตึก แล้วท่านก็บริจาคที่ดิน แล้วท่านก็แบบทำอะไรต่างๆนานา จะไม่คิดถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเลยเหรอ ทำไมมันเป็นอะไรกันนักหนา ถ้าฉันไม่ยุ่งเรื่องนี้เนี่ย ใครจะว่าฉันเสือกก็ตามใจ ฉันจะปล่อยให้สังคมไทยเนี่ยพังพินาศ หรือปล่อยให้สังคมย่อยยับฉันทนไม่ได้ เข้าใจเปล่า?